เฮ้ย พอขึ้นแขนก็ช้าละโอ้ยดูดิ
แล้วถามไว้เสร็จแล้วก็ไป
หมวกเขียว
รายการที่ 363 กบ 50 เมตร รุ่นอายุ 10 ปีหญิงชุดที่
แล้วโดแล้ว
1 ลู่ที่ 3 ฐานิตาหนองปรือสวิมมิ่งลู่ที่ 4 เชิญพัฒน์เพชรเกษม
โดแล้วแรงโด
3 และลู่ที่ 5 อิลมาลาแบงคอกอิลิทสวิมทีม
โดแรงแล้วโดแรงแล้วแล้วโดแรงแล้ว